สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเพื่อนๆค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่วง Cooking by me CKlove ค่ะ วันนี้ฉันจะหุงข้าวแบบตุรกีค่ะ จะลองหุงครั้งแรกนะ แล้วก็จะผัดผักของคุณแม่ หุงข้าวกับเนื้อย่างค่ะ ตอนนี้กำลังย่างเนื้ออยู่ค่ะทุกคน วัตถุดิบอุปกรณ์มีแค่นี้จริงๆ แล้วดิฉันก็จะทำไข่เจียวครูซ่าหรือว่าไข่เจียวซูกินี่ค่ะทุกคนค่ะ โอเคนะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการรับชมเด้อค่ะ ดิฉันหมักเนื้อกับโยเกิร์ตกับผักชี เครื่องปรุงของอาหรับใส่เกลือแล้วก็ผงปาปริก้า หมักด้วยโยเกิร์ตเนื้อจะได้นุ่มค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกด้วยค่ะเพื่อนค่ะ จากนั้นดิฉันก็จะนำมาย่างด้วยหม้ออบลมร้อนแบบนี้ค่ะ ง่ายๆเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดูตอนย่างเสร็จนะคะทุกคน ทุกคน ฉันจะหุงข้าวก่อน ฉันนำข้าวไปล้างแล้วฉันก็สเปรย์น้ำมันมะกอกนิดนึงใช่ไหม แล้วฉันก็จะผัดให้มันเป็นสีน้ำตาล พอเป็นสีน้ำตาลเสร็จฉันถึงจะเติมเครื่องปรุงก็คือแม็กกี้ คนอื่นอาจจะเติมเกลือแต่ฉันไม่เติมเกลือไง ฉันจะเติมผงแม็กกี้ให้มันเป็นเหมือนข้าวหมกไก่ โอเคป่ะ โอเค ผัดให้เขาเป็นสีน้ำตาล เสร็จแล้วเติมน้ำแล้วค่อยเติมข้าวสีขาว ให้มันเป็น two tone อ่ะ โอเคไหม โอเคค่ะทุกคน รอเนาะ รอให้มันเป็นสีน้ำตาลนะ มันไหม้ก่อนอ่ะ โอเคป่ะ ไม่มีใครมาหรอก มีแค่นี้แหละ ผัดจนกว่าจะเป็นสีน้ำตาล โอเคป่ะ ฉันเห็นน้องสาว น้องพันธุ์น่ะเนาะ น้องสะใภ้ตุรกี น้องสาวฉันอะ เขาทำน่ากินมาก ก็เลยคิดว่าอยากทำให้คนที่บ้านทานค่ะ คนขับรถไม่อยู่นะ วันนี้ทานแต่ลูกเนาะ ทานกับเนื้อย่างแบบอาหรับ เดี๋ยวจะให้ดู เนื้อย่างเป็นแบบไหน ให้มันไหม้ก่อน จะไหม้ไหมล่ะ มันจะไหม้ไหม เพราะว่าเอาข้าวไปล้างน้ำก่อนไงเธอ เดี๋ยวก็ไหม้ โอเคนะ รอดู เมื่อกี้ดิฉันสเปรย์น้ำมัน ลืมไปว่าเขาต้องใส่น้ำมันเยอะ แต่เราไม่อยากให้ลูกเรากินน้ำมันเยอะไงจ๊ะ ก็เลยสเปรย์น้ำมันไปอีกนิดนึงค่ะ ข้าวก็เลยเปลี่ยนสี เห็นไหมทุกคน โอเคเด้อ ให้มันสีน้ำตาลอีกนิดนึง แล้วเราก็ค่อยเติมข้าวขาว แล้วเราก็เติมน้ำ แล้วเติมเครื่องปรุง แล้วก็เอาไปหุง ดิฉันจะหุงใส่หม้อหุงข้าวนะ ดิฉันหุงแบบนี้หุงไม่เป็นไม่สวย ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยได้แล้วเห็นไหม หรือว่าให้มันน้ำตาลกว่านี้ก่อน First time นะ ครั้งแรกที่ลูกจะได้กินนะคะ ได้แล้ว ได้ไหม ดิฉันจะเอาไปหุงด้วยหม้อหุงข้าว พอ หุงด้วยหม้อหุงข้าวที่นี่ค่ะ มาดูตรงนี้ เดี๋ยวให้มาดู กล้องนั้นไม่ต้องมาหรอก เพราะว่ามันลำบาก เนาะ ทุกคนก็เคยเห็นแล้วการหุงแบบไหน โอเคไหมเนี่ยค่ะ ฉันจะเอาไปหุงด้วยหม้อหุงข้าว เพราะว่าฉันทำแบบนั้น ฉันทำข้าวมันไม่สวยไง ดิฉันทำไม่เป็นแบบนั้นอะแบบที่หุงในหม้อ ดิฉันทำไม่เป็น เคยหุงแล้ว แล้วมันเม็ดมันไม่สวยค่ะ ดิฉันถนัดแบบนี้ โอเคนะทุกคนนะ เดี๋ยวสุกแล้วมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ดิฉันจะทำไข่เจียว วันนี้จะใส่น้ำมันไม่เยอะ โอเคปะ Actually โอเค นี่ค่ะทุกคน ทอดให้เขาแบบว่า อันเนี้ยบางคนเขาก็กินดิบไง แต่ว่าเราจะทำเมนูสุกไงคะวันเนี้ย โอเคนะ ทอดให้เขาสุก หมอบอกว่าไม่ให้ปรุงด้วยน้ำมัน หมอแบบหมอสุขภาพไงจ๊ะ หมอหลายคนก็ความเห็นหลายแบบไง แต่ว่าที่เราอธิบายให้ฟังเนาะ มันจะได้แบบนี้ โอเคจ้ะทุกคนนะ แบบนี้นะ แบบนี้นะ แล้วพอเสร็จเมนูนี้เสร็จ ฉันก็จะผัดผักไง จะทำผัดผักไงจ๊ะ ค่ะ จากนั้นก็นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะ ดิฉันก็จะราดไข่ลงเลยค่ะทุกคนค่ะ โอเค จะทำไข่เลยนะทุกคน ไข่3ใบนะ เมนูนี้ไข่3ใบเต็มกระทะกำลังสวย แล้วฉันก็จะ กลับด้าน เดี๋ยวค่อยกลับนะ เพราะฉันจะทานไก่กรอบค่ะ ไข่กรอบ โอเคป่ะ สวยเนาะ ฉันเคยเห็นเขาทำขายเป็นกล่องเป็นกล่องไง ไอ้นี่พอทำเสร็จนี้เสร็จก็ใส่กล่องเลยไง แต่ของเราไม่ใช่ไงจ๊ะ ฉันจะกลับด้าน โอเคป่ะ ก่อนกลับด้านขอโรยผัก เพื่อความสวยงามปังปุริเย ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตผักชีโรยหน้า แต่ว่า ความจริงก็คือ โอเคค่ะ ได้แล้ว สุกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ดิฉันไม่กลับแหละ สุกแบบนี้ก็สวยแบบนี้ก็โอเคอยู่ โอเคป่ะ ผัดอะไรคะ ผัดผักรวมมิตรค่ะ ดิฉันจะใส่ เอ้า ดิฉันจะใส่กระเทียมเยอะๆค่ะ วันนี้จะทานกระเทียมแบบ โอเคค่ะ ดิฉันจะผัดให้นี่สุกก่อนเนาะ แครอทนี่เขาสุกยากไงจ๊ะ ปิดไฟ ปิดหม้อแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมา แล้วก็จะใส่บรอกโคลี ใส่เห็ด ใส่ซูกินี่ แล้วก็จะเสร็จเลย โอเคนะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ได้แบบนี้แล้วเนาะ ดิฉันก็จะใส่คนอร์ซุปก้อน อยู่ไหนอะ จากนั้นดิฉันก็จะใส่ผักค่ะ ยังไม่หมด เหลืออีกหนึ่งงวดครับ ไม่ใช่ ทุกคนค่ะ เมื่อกี้ตอนเทผักไม่ได้ใส่เนาะ เนี่ย ไม่ได้กดชัตเตอร์ค่ะ ตอนนี้ก็เลยให้ดูว่ามีอะไรบ้าง บรอกโคลี กะหล่ำขาว ดอกกะหล่ำขาว มีเห็ดด้วย แล้วก็มีซูกินี่ด้วยค่ะ มีแค่นี้ค่ะ วันนี้อาหารง่ายๆ เนาะ จะทานกับไข่ซูกินี่นะทุกคน แล้วก็มีถั่ว ถั่วต้มด้วยค่ะ ถั่วห้าชนิดเนาะ ถั่วนึ่งเนาะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวมาค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วมาดูเนาะ ปิดไฟไว้แป๊บนึง เดี๋ยวมาค่ะ สุกแล้วค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะจัดจานแล้วนะ ง่ายมาก โอเคนะ จะจัดจานค่ะทุกคนค่ะ ได้ไหม ขาดเมล็ดงาค่ะ เอาเมล็ดงามาใส่ด้วย กินเพื่อรักษาค่ะ นะ กินเพื่อรักษานะ อันนี้นะ ไม่ได้กินเพื่อ มันมีอยู่นะ แต่ว่าจะให้เห็นแค่นี้โอเคป่ะ ให้เห็นแค่นี้แหละ เดี๋ยวจัดจานต่อไปค่ะทุกคน โอเคนะ นี่ค่ะทุกคน ได้ข้าวแบบนี้แล้วนะ ดิฉันจะตักเสิร์ฟเลยค่ะ รู้สึกข้าวไม่สวย เนื้อย่าง โอเค จากนั้นก็จะใส่ผัก มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมา โอเคไหมทุกคน ได้ไหม ใส่เยอะหน่อยวันเนี้ย ให้กินหอมแดงด้วยจ้ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยโยเกิร์ต ทุกคนคะ เสร็จแล้วค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการสนับสนุนค่ะ การกดไลค์ การคอมเมนต์เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า I love you ค่ะเพื่อนค่ะ บาย